สวัสดีครับ ผมช่างเป้าจากอำพันธ์วิทยุสื่อสาร คลิปนี้นะครับผมจะมาแนะนำวิธีฟังวิทยุ เอฟ เอ็ม นะครับของ Benison บี อี หนึ่ง สี่ สี่ เอ ครับเป็นตัวนี้นะครับ Benison บี อี หนึ่ง สี่ สี่ เอ ตัวนี้เป็นเครื่องทะเบียนนะครับตัวนี้นะครับ วิธีฟังวิทยุก็ไม่ยากนะครับอ่ะครับฟังวิทยุมันก็จะมีอยู่สองแบบนะครับก็คือหนึ่งฟังแบบต่อเนื่องนะครับก็คือรวดเดียวเลยนะครับสองกับฟังวิทยุด้วยฟังวอด้วยนะครับเวลาเราฟังวิทยุนะครับ เวลาวอมานะครับวอเข้ามามันก็จะตัดเป็นวอนะครับพอวอเสร็จมันก็จะตัดเป็น วิทยุ เอฟ เอ็ม นะครับอ่ะเรามาเริ่มฟังวิทยุพร้อมกันนะครับวิธีทำก็ไม่ยากนะครับวิธีทำฟังวิทยุ เอฟ เอ็ม นะครับให้ทำแบบนี้นะครับกด F กับกดเลขแปดนะครับอ่ะทำพร้อมกันนะครับกด F กดเลขแปดครับปุ๊บ มันจะเข้าโหมดอ่าวิทยุ เอฟ เอ็ม
สอง สองสี่แปดหนึ่งสามหกหก
เนี่ยครับ อ่าเราอยากจะฟังคลื่นไหนเราก็กดเอานะครับอ่าผมสมมุติจะฟัง
สอง สอง
เก้าสิบหก นะครับ เก้าสิบหก
บอกกันมาเลยค่ะ
อ่าใส่ศูนย์ไปสามตัวนะครับหนึ่ง
ไลค์
สองสามปุ๊บ
แล้ว คือห้ามไอจามใส่ฝ่ามือตัวเองค่ะ
อ่าเนี่ยครับ
สี่ห้ามกินอาหารและใช้ภาชนะร่วมกับผู้อื่นรวมถึงควรแยกของใช้ส่วนตัว
อ่า ตัวนี้นะครับอ่าอันนี้คือ ฟัง
ไม่ใช้ร่วมกับคนอื่น
เอฟ เอ็ม แล้วก็ฟังวอด้วยนะครับอ่าเดี๋ยวผมจะลองวอเข้ามานะครับตัวนี้
ห้า สวมหน้ากากอนามัยและอยู่ห่างจากผู้อื่นหนึ่งถึงสอง เมตร หกแยกห้องนอนเจ็ด
อ่านี่ครับ กดเข้ามาครับ
ทำความสะอาด
ปุ๊บอ่านี่ครับเป็นวอ พอวอเสร็จนะครับมันก็จะดีดกลับเป็นวิทยุ เอฟ เอ็ม นะครับ อ่าสักพักหนึ่งอ่าเห็นไหมครับเนี่ยครับ
หรือกระดาษทิชชู่ที่ใช้แล้วให้ถูกวิธี
มันก็จะดีดกลับมาอันนี้คือฟังสองระบบนะครับฟังวิทยุด้วย
นั่นคือการทิ้ง ในถุงพลาสติกปิดถุงให้สนิท ให้มิดชิดนะคะก่อนทิ้งลงถังขยะ
อ่าฟังอ่า วอด้วยนะครับอ่า
ล้างมือด้วยน้ำสบู่และน้ำ
ทีนี้เราจะฟังแบบต่อเนื่องนะครับฟังแบบต่อเนื่องก็คือหมายความว่า
นานราวสิบห้าถึงยี่สิบวินาทีค่ะหรือแอลกอฮอล์ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ขึ้นไปค่ะ
อ่าวอเข้ามาก็ไม่ได้นะครับวิธีทำให้ทำแบบนี้นะครับ
และสดสถานการณ์วันนี้นะคะ
กด F กดเก้านะครับอ่าทำพร้อมกันนะครับฟังแบบต่อเนื่องกด F กดเก้าครับปุ๊บ
ขอขอบคุณทหารและนักรบชุดขาวทุกท่านไม่ว่าจะเป็น
กดลูกศรขึ้นครับมาเมนู อ่านี่นะครับ
ขอให้รับรู้ว่ายังมีคนไทยอีกมากมายที่คอยสนับสนุน
ดีดับเบิลยูเนี่ยเมนูนี้เลยนะครับ เสร็จแล้วเมนูที่เจ็ดนะครับเสร็จแล้วให้กด
และเป็นกำลังใจให้อยู่เสมอนะคะ
F ไปหนึ่งทีครับ
และขอความ
ปุ๊บ
พี่น้องประชาชนชาวไทย
อ่ามันออนอยู่เห็นไหมครับเราก็ปิดมันซะโดยกดลูกศรลงครับ
เพราะหากยังปฏิบัติ
ได้ออฟแล้วให้กด
เดิมคือไม่ใส่หน้ากาก
F หนึ่งทีครับปุ๊บอ่านะครับเสร็จแล้วก็กดออกมา
สังคม จะพบ
อ่าทีนี้
และระยะยาว
อ่าจะกดเข้าไปนะครับ
เพียงพอนะคะ
อ่ากดเข้ามาครับ
ซึ่งดิฉันเชื่อมั่นว่า
ปุ๊บไม่ได้เห็นไหมครับเนี่ย
จะหันมาสามัคคี
ฟังแบบต่อเนื่องเลยครับเนี่ยครับอ่าไม่รบกวนเลยนะครับ
หมดเวลาของรายการ ไทยนะคะ
อ่าอยากฟังขึ้นไหนกดเอาครับอ่าฟังเก้าสิบห้า
ผู้ฟังจดหมายมาติชมรายการส่งมาที่อาทิตย์ตะวันนี้
เก้าสิบห้านะครับ
แล้วค่ะ ไทย
ผู้คนก็
อ่า
ไม่อยากให้มาแออัดแน่นกัน
เนี่ยครับฟังเก้าสิบเก้าก็กดเก้าเก้าเลยครับเนี่ยครับ
โรคระบาด
ศูนย์ สามตัวครับ เนี่ยครับ
คือทุกคนสามารถจะเข้าถึง
อ่า ออกจากวิทยุเอฟเอ็มนะครับ
ระบบสาธารณสุขบ้านเราได้
กด F กดแปดนะครับกด
ค่อนข้างง่ายเร็ว
F กดแปด อ่าเรียบร้อยนะครับวิธีฟังวิทยุ เอฟ เอ็ม ของ Benison บี อี หนึ่ง สี่ สี่ นะครับอ่ะลองไปทำดูนะครับลองไปทำดู ครับคลิปนี้ขอฝากไว้เท่านี้ครับขอบคุณครับสำหรับติดตามชมครับสวัสดีครับ